สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC พลดลโชคพารวย วันนี้มาที่บ้านผมนะฮะ มาเจอดอกไม้ประหลาดครับ เอ้ย ต้นไม้ประหลาดก็บอกไม่ถูกฮะ ที่อื่นจะเป็นสีอื่นหมดนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยที่บ้านผมนะครับ เนี่ยที่อื่นก็จะเป็นสีอื่นหมด อ้าว นี่คือบ้านเดอะซารูนนะครับ เขายายเที่ยง อันนี้ย้อนแสงก็จะมืดหน่อยนะครับ วันนี้จะพามาดูคอนเทนต์เกี่ยวกับดอกไม้นะครับ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกเนี้ย พุดน้ำบุตรเต็มเลยเนี่ย ตอนนี้เหี่ยวๆนะ เพราะว่ามันช่วงผมถ่ายช่วงบ่ายนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ต้นนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรนะ ผมไม่เคยเห็นนะ อยู่ๆเขาก็ไปออกสีประหลาด เป็นสีชมพูนะครับ นี่ฮะ ออกสีชมพูด้วย แปลกมากครับ เนี่ยผมเด็ดออกมาดูนะ เอ้า โอ้โห เนี่ย เป็นสีชมพูสวยๆนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ต้นเขาไม่ได้เสียบไว้นะครับ นี่ฮะ มาดูดีๆนะครับ นี่ฮะ เขาขึ้นมายังไงไม่ทราบนะ เนี่ยรากเขาอยู่โน่นครับ ต้นเขา นี่ครับ เขาขึ้นมาเอง โอ้โห สงสัยจะมีโชค ปังๆ สมาชิกพลดลโชค จะมีโชคปังๆแน่ๆงวดนี้ และจะพาชมดอกไม้ที่เดอะซารูนพลดลโชคด้วยให้ดูนะครับ บรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศของเขายายเที่ยงครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ใครที่มาชมคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตรงปุ่มกดติดตามสีแดงๆนะ ช่วยด้วยนะครับ มือใหม่หัดถ่าย เราจะมีโชคไปด้วยกัน อันนี้ก็ดอกแสงอาทิตย์นะครับ งามเชียวนะฮะ แต่สีไม่สดแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาไม่ทันนะครับ ผมเพิ่งมาวันนี้ ก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ครับ ทีเด็ดเลย สวยสวย เขาเรียกดอกอะไรนอ ผมบอกไม่ถูกครับ ผมเรียกไม่ถูก ใครรู้ช่วยบอกทีนะฮะ งามงามครับ เนี่ยเราปลูกไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือต้นพ่อประดู่นะครับ พรุ่งนี้เราจะทำพิธี ผมจะเป็นทำพิธีเองนะครับ ขอโชคขอลาภ ขอพรจากเทวดา ที่ประจำต้นประดู่แห่งนี้นะครับ เรียกว่ารุกขเทวดา แล้วจะให้ชมดอกไม้ต่อไป โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่สวยจริงๆ ก็บอกว่าถ้าดอกเนี้ยนับได้ 9 ดอกหรือ 12 ดอก จะเป็นคนมีโชคนะครับ เนี่ย สวยและหอมมากครับผม ถ้าส่งกลิ่นไปได้เนี่ย โอ้โห จะส่งให้เลย เนี่ยดอกนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ ต้นไม้ประหลาดนะครับ สีชมพูนะครับ อันนี้ดอกกันเกลาครับ ต้นกันเกลาครับ กำลังดอกสะพรั่งเต็มต้นเลยครับ หอมมากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ กันเกลา อยู่ใกล้ต้นพระประดู่เหมือนกันครับ ดอกกันเกลา นะครับ หอมนะครับ ถ้าภาษาอีสานเรียกอะไรไม่ทราบ เนี่ย หอมมากๆเลยครับกำลังตุมๆก็มี กำลังจะบานก็มี หอมจริงๆนี่ครับ จ้าสวัสดีนี่ตรงใกล้บ้านดินของผมนะฮะก็มีดอก ผึ้งหลวงเหมือนกันนะ เรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ สวยๆเหมือนกัน สวยจริงๆนะครับ ผมอ่ะ ก็ชอบดอกไม้ใบหญ้าธรรมชาติ ที่ดอกอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นต้นนี้ไหมครับ อันนี้คือต้นข้าวล้นข้าวหลาม ต้นข้าวล้นข้าวหลามเนี่ยร่วงไปแล้วนะครับ ดอกจริงดอกเยอะมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ ดอกเต็มต้น แล้วก็พามาดู เขาเรียกอะไรมารู้ครับตรงเนี้ย งามเจ็ดชั้นเหรอหรืออะไรไม่ใช่ครับ อ้าวใครรู้บอกที ก็สวยระยะเหมือนกัน อันนี้ก็ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้พันธุ์ป่านะครับ ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง เราเห็นก็ดีใจนะครับ ดูบรรยากาศช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับอันนี้ย้อนแสงนะครับต้องขออภัยแม้อาจจะไม่ชัด แล้วก็มาดูอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดอกต้นกล้วยครับ เคยเห็นไหมครับ เนี่ยกล้วยเล็กๆก็มีดอกแล้วก็จะมีลูกด้วยนะฮะ ลูกเนี่ยก็กินได้ด้วยฮะ เนี่ยดอกเหมือนดอกบัวเลยนะครับ แต่เป็นกล้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้พันธุ์นะอยากได้หน่อเนี่ยก็ขอมาได้นะครับ ผมจะจัดส่งให้นะครับ อันนี้ก็ใกล้บ้านผมผมก็ปลูกเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือพุทธน้ำบุตรเหรอครับ เนี่ย เต็มเลยครับ หอมมากๆเลยครับ หอมจริงๆ ตรงนี้ก็ดอก ชวนชมมีอยู่ดอกเดียว ครับถ้าใครชมจนจบนะครับ ช่วยกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พล ดลโชคพารวยจะพาทุกท่านรวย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  สู้กับภัยโควิดขอให้ท่านทุกท่านปลอดจากภัยโควิดทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ